สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Channel ลองทำดูอร่อยดีนะครับ วันนี้เรามีเมนูมาทำนะครับ นั่นก็คือ ตำกุ้งปลาหมึกนะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบและวัตถุดิบ ที่เตรียมไว้นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้ผมใช้กุ้งครับเป็นกุ้งขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ กุ้งขาวแกะเปลือก ทำความสะอาดแล้วก็ลวก ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับ แล้วก็พริกสดจินดานะครับ จินดาแดงนะครับแล้วก็กระเทียม แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศสีดาครับมะเขือเปราะนะครับแล้วก็มะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับอันนี้สุกแล้วนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งครับ น้ำตาลปี๊บ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับพริกสดจินดาครับเนี่ย วันนี้ผมใช้ พริกประมาณนะครับประมาณ15 เม็ดนะครับ หรือใคร ไม่ชอบพริกสดก็สามารถ ใช้พริกแห้งก็ได้นะครับ พริกแห้งก็จะทำให้มีรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับก็อร่อยก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ ก็โขลกพริกนะครับ ให้ละเอียดสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับ เวลาตำพริกก็ระวังอะไรกันครับเดี๋ยวกระเด็นกระดอนเข้าตานะครับอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะครับ โอเคพอพริกแหลกประมาณนี้ก็เราก็ทำงานใส่กระเทียมครับเอาวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับพอดีว่ากระเทียมไทยกลีบเล็กเราไม่มีครับแล้วก็ผมก็ หั่นในชิ้นเล็กก่อนนะครับแล้วค่อยตำนะครับ ค่อยโขลกครับถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่ไปนะครับมันจะโขลกไปมันจะปลิ้นนะครับ ผมเลยต้อง ทำให้ชิ้นเล็กก่อนนะครับ ผมก็โขลกไปเรื่อยๆครับ โอเคพอพริกกระเทียมได้ประมาณนี้ครับเราก็จะทำการปรุงต่อไปนะครับ อันดับแรกก็คือนี่เลยครับ เป็นน้ำปลาครับวันนี้ผมใช้น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็มะขามเปียกครับเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็มะเขือเทศสีดานะครับมะเขือสีดานะครับ แล้วก็มะนาว ผมใช้น้ำมะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสับมะเขือเปราะใส่ด้วยนะครับมะเขือเปราะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ อาจจะใส่เป็นพวก มะเขือคืนอะไรนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ มะเขือเปราะวันนี้ผมใช้มะเขือเปราะประมาณ2ลูกนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอ้ลืมน้ำตาลปี๊บครับ วันนี้ผมลืมขั้นตอนเลยครับลงขั้นตอนแล้วปกติ น้ำตาลปิ๊บเราต้องใส่ก่อนนะพวกน้ำปลานะครับแล้วก็มายีให้น้ำตาลปิ๊บแตกก่อนนะครับแล้วค่อยๆใส่ พวกน้ำปลาพวก อะไรมะขามเปียกนะครับที่หลังนะครับแต่วันนี้ ลงขั้นตอนเลยครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วก็ยีครับโขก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 คนให้น้ำตาลปิ๊บละลายนะครับ ให้เครื่องเข้ากันนะครับ วันนี้ผมจะไม่ใช้ชูรสนะครับ ไม่ใช้ผงนัวนะครับหรือใครชอบก็สามารถใส่ได้นะครับผงนัวชูรสอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนครับ แซ่บเลยครับ เมื่อรสชาติ ที่เราต้องการได้แล้วครับก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกไปเลยครับ กุ้งหมึกที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ รู้สึกจะไม่สะดวกครับเดี๋ยวสากไม่เอาดีกว่าครับใช้ทัพพีคนดีกว่าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้มันซึมซับกับน้ำที่น้ำส้มตำที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็ ใส่ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ไปเลยครับ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งให้เข้ากันครับ ปลาหมึกนี้ผมลวกให้สุกเลยนะครับแล้วส่วนกุ้งนี้ผมลวกสุกประมาณสัก 80% นะครับ กุ้งใครไม่ทานสุกก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นตำสดใส่สดๆเลยก็ได้ครับดิบๆก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบนะครับก็นี่ครับประมาณนี้ครับ หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ตำกุ้งปลาหมึกนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามครับหรือดัดแปลงต่อยอดได้นะครับ อาจจะเป็นใส่ มะละกอใส่แตงอะไรนี่ก็นะครับหรืออาจจะเป็นใส่พวกเครื่องทะเลใส่หอยใส่อะไรด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ หากท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิป ของเราต่อๆไปนะครับ สำหรับสัดส่วนส่วนประกอบครับวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลองทำดูอร่อยดีนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ